ตอนนี้คุณอยู่ กับดิฉันอรัญญาวงศ์วิราช ดิฉันจะพาทุกท่านไปดูค่ะ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ไม่ทราบว่าคุณอยู่อย่างไรคะ
ก็อยู่ลูกชายฉันถูกผีปอบมันกินตับ
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้ว ผัวฉันมันถูกผีปอบกินไส้หมดเลย
บ้านคุณไม่มีพระหรอคะ
มีอยู่ค่ะแต่มันป้องกันไม่ได้มีผีเปรตมาด้วยค่ะ
คุณทำไมไม่ไปวัดด้วยคะ ไปหาหลวงพี่ก็ได้ค่ะ
ฉันกำลังจะไปพอดีค่ะฉันกำลังจะไปพอดีค่ะเนี่ย
ค่ะ แค่นี้ค่ะ ค่ะ ดิฉันจะพา ดิฉันจะตามชาวบ้านไปที่วัดนะคะ
นี่เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหวัดนี่เลยค่ะวัด ที่ฉันจะมารดน้ำมนต์ แล้วก็ว่าอย่างนี้วะ
ค่ะ ดิฉันจะถ่ายพิธีกรรมค่ะ โอ้พระสันเขายัง
ตามน้ำพระ
วันนี้นะคะจะมาให้คุณหลวงพี่รดน้ำมนต์กับลูกชายแฟนเขาโดนผีปอบเข้าสิงค่ะ มึงคือยัง อ๋อ ถือว่าฉันชื่อส้มอค่ะเยนนี่ชื่ออะไรก็ไม่เยนนี่
เอาแอฟ ฉันชื่อยายน้ำฉันชื่อน้ำ
แอปเปิ้ล อีนี่ จริงชื่อ
ไม่ต้อง
งานนี้ชื่อน้ำค่ะ
ตบหัว
ไปสิหลวงพี่แกบอกว่าให้ไปโดนตบหัวนะคะ
แปะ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 
เด็กคนนี้จะสอบถามว่าไม่รู้ว่าจะลงรถหรือเปล่าคะ โอ้1 2 3จบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ